ตอนแอบอบผ้า อะเจ้ยแย่แล้ว หมดกันเจ้าบิ๊กทำไงดีล่ะอุ้ย
แม่กลับมาแล้วจ้า
แย่แล้วเจ้าบิ๊กไปถ่วงเวลาคุณแม่เร็ว
เฮ้ยปังปอนทำอะไรอยู่อ่ะ
ไทซันมาได้จังหวะพอดีเลยอ่ะมาช่วยปังปอนซักผ้าหน่อยสิ
โอ้โอ ต้องให้เรายืมหุ่นยนต์ตัวใหม่หนึ่งอาทิตย์ด้วยนะ
หอ
ปอนอยู่ไหนลูก
หนึ่งอาทิตย์ก็ได้
อืม อืม
ช้าจังเลย
ทำอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะ
อ๋อคือว่าปอนปอนทำผ้าปูที่นอนของคุณแม่เปื้อนก็เลยเออ
โถ การที่ลูกเอาผ้ามาอบแบบนี้มันทำให้เปลืองไฟและเกิดรังสีความร้อนในตัวเครื่องอบผ้าขึ้นอีก รังสีที่ว่านี้ก็คือเจ้าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ทำให้โลกร้อน เราควรใช้แสงแดดมาช่วยทำให้ผ้าปูที่นอนแห้งดีกว่าไหมจ๊ะ
ดีครับแม่
ไหนอ่ะหุ่นยนต์ที่จะให้เรายืมอ่ะ
อ้าวนี่
อุ้ยนี่มันเสียแล้วนี่
อืมก็มันเสียแล้วไทซันเอาไปได้เลยนะ
อุ้ ยหน่อย ปังปอนนะปังปอน